สคริปต์ชิ้นนี้เขียนโดยคุณ Refrigerator เจ็ดสิบเอ็ด แอดมิน writer ทีมงานช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ Dungeons and Dragon Forgotten Realms อาณาจักรที่ถูกลืมเลือน Forgotten Realms เป็นหนึ่งในแคมเปญจักรวาลเกม Dungeons and Dragon มันเป็นดินแดนที่แปลกประหลาดเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมีเทพเจ้าที่ทรงพลังหลายองค์เป็นสถานที่ที่เวทมนต์แล้วก็ปรากฏการณ์ลึกลับเหนือธรรมชาติมีอยู่จริง ว่ากันว่า Forgotten Realms เมื่ออดีตดินแดนแห่งนี้เคยเชื่อมต่อกับโลกจริงของเราแต่เมื่อเวลาผ่านไปด้วยเหตุผลบางอย่าง Forgotten Realms หรืออาณาจักรที่ถูกลืมเลือนก็แยกออกจากโลกจริงของเราอย่างสมบูรณ์ และกลายเป็นที่มาของชื่อ Forgotten Realms นั่นเองครับ Forgotten Realms เป็น setting ที่นิยมมากที่สุดในจักรวาล Dungeons of Dragon ดูได้จากนิยายที่ถูกเขียนขึ้นมาในภายหลังรวมถึงบอร์ดเกมหรือว่าวิดีโอเกมอีกมากมายเช่นเกมตระกูล Never Winter Night เกม Icewind Dale เกม Eye Beholder เกมตระกูล Baldur's Gate ทุกภาค แล้วก็บอร์ดเกม Lord of the Waterdeep Trial of the Tempest Tyrant of the Underdark แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ใน Forgotten Realms มันจะมีทวีปหนึ่งครับชื่อว่า Faerun ซึ่งไอ้ทวีป Faerun เนี่ยมันอยู่ในดาวที่ชื่อว่าดาว Toril คือไม่ได้อยู่ในโลกของเรานะครับแยกขาดจากกันโดยสมบูรณ์ไปแล้วส่วนเผ่าต่างๆที่อยู่ในดินแดนนี้ก็จะมี Human หรือมนุษย์มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนมากที่สุดในดินแดน Faerun ครับแล้วก็ Elf Elf ในดินแดนนี้จะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ร่างกายผอมบางมีหูแหลมยาว Tiefling เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างใหญ่โตเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อตัวสูงกว่ามนุษย์มากมีผิวหนังสีแดงหูแหลมมีเขามีหางมีเขี้ยวรวมถึงฟันที่แหลมคมเขี้ยวกับฟันนี่มันเหมือนกันปะวะซึ่งไอ้ Tiefling ตัวนี้นี่ลักษณะโดยรวมจะคล้ายกับปีศาจหรือว่าซาตานในโลกความเป็นจริงของเรานี่แหละครับ Drow หรือ Dark Elf เป็น Elf ที่มีสีผิวเข้มสีจะออกเทาๆหรือไม่ก็ดำไปเลยครับบางตัวก็ผมสีขาวบางตัวก็ผมสีซีดๆ Githyanki ตัวนี้นี่มีรูปร่างที่เพรียวบางกว่า Elf มีผิวสีเขียวลักษณะผิวหนังจะคล้ายสัตว์เลื้อยคลานมีหูแหลมที่เป็นทรงโค้งแล้วก็มีจมูกที่ขนาดเล็ก Dwarf เผ่าคนแคระพี่เตี้ยเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งทรงพลังเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ Halfling ตัวนี้รูปร่างคล้ายๆกับคนแคระนี่แหละครับแต่ผอมบางมากกว่าแล้วก็ตัวเล็กกว่า Gnome เป็นเผ่าที่มีขนาดเล็กที่สุดถ้าเทียบกับทุกเผ่าพันธุ์คล้ายคลึงกับคนแคระมีหูแหลม Dragonborne เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนลูกผสมระหว่างมนุษย์กับมังกรมีร่างกายเต็มไปด้วยเกล็ดมีสีผิวหลายสีมีหัวเหมือนมังกรมีเขาแล้วก็นัยน์ตาเหมือนมังกรแล้วก็มีหางด้วยครับ Half-orc ลูกผสมระหว่าง Orc และมนุษย์พวกนี้ร่างกายกำยำผิวสีเขียว Half-elf ลูกครึ่งระหว่างมนุษย์และ Elf มันหมดแค่นี้เหรอมันไม่มี Orc อย่างนี้เหรอมีแต่ลูกครึ่ง Orc อย่างนี้เหรอซึ่งดินแดนต่างๆใน Forgotten Realms ไม่ได้ปกครองโดยเผ่ามนุษย์ทั้งหมดครับเผ่าต่อเผ่านี่มนุษย์อาจจะจำนวนเยอะที่สุดก็จริงแต่ประชากรของเผ่าพันธุ์อื่นๆที่ทรงปัญญาเหมือนมนุษย์อย่างพวกคนแคระ Elf กอบลินรวมกันแล้วนี่มีจำนวนที่มากพอๆกับมนุษย์ครับถ้าให้พูดตรงๆก็คือเราเผ่าเดียวอันดับหนึ่งก็จริงแต่ก็เสียงน้อยกว่าอมนุษย์หลายๆเผ่าที่จับมือกันแน่น โดยลักษณะสังคมใน Forgotten Realms จะมีความเหมือนกับโลกของเราในช่วงยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมครับหรือราวๆคศที่ สิบสาม สิบสี่ มันก่อนไปไกลจังวะช่วงคริสตศตวรรษนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในยุคกลางนะถ้าคนรักแมวจำไม่ผิดซึ่งการมีอยู่ของเวทมนต์ก็มีผลอย่างมากต่อระบบสังคมในดินแดนแห่งนี้ครับดินแดนต่างๆใน Forgotten Realms จะถูกแบ่งเป็นประเทศและรัฐอิสระมากมายด้านการค้าสินค้าต่างๆจะถูกขนส่งโดยเรือหรือเกวียนม้าเป็นหลักด้านอุตสาหกรรมระบบการผลิตในดินแดนแห่งนี้จะถูกเรียกว่า Cottage Industry หรืออุตสาหกรรมในกระท่อมอุตสาหกรรมในกระท่อมก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์และบริการโดยใช้บ้านพักที่อยู่อาศัยเป็นหลักมากกว่าโรงงานเป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ ใน Forgotten Realms มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Smoke Powder ครับซึ่งมันก็คือผงดินปืนนั่นแหละว่ากันว่าผงดินปืนอันนี้เป็นสสารมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยเวทมนต์อันทรงพลังซึ่งในโลกจริงของเราหลังจากได้ค้นพบดินปืนเราก็นำมาเป็นระเบิดแล้วก็พัฒนามาเป็นกระสุนปืนใช่ไหมครับแต่ในทวีป Faerun ของ Forgotten Realms ดินปืนจะถูกนำไปสร้างเป็นระเบิดเพียงอย่างเดียวครับส่วนอาวุธคนทวีปนี้ยังคงนิยมใช้อาวุธแบบยุคอัศวินเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นดาบหอกขวานธนูหน้าไม้หัวเมืองใหญ่ๆในทวีป Faerun จะปกครองกันแบบระบอบศักดินาเจ้าขุนมูลนายข้าราชบริพารมีที่นาเป็นของตัวเองแต่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีสิทธิ์ครับอันนี้คือระบอบศักดินานะครับเป็นพวกศักดิอย่างเดียวจะได้มีนาอะไรประมาณนี้แต่ในขณะเดียวกันหลายเมืองก็เต็มไปด้วยพวกเจ้าสัวนักธุรกิจผู้ดีเศรษฐีมีอันจะกินมากมายซึ่งเศรษฐีพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องส้นตีนอะไรกับราชวงศ์นอกจากส่งสวยให้เฉยๆสังคมหัวเมืองใหญ่ในดินแดนนี้ถ้าเกิดมองไกลๆก็จะคล้ายกับยุคเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปะของยุโรปแต่ถ้ามองใกล้ๆมันก็คือระบอบศักดินาผสมกับทุนนิยมนั่นแหละครับและบางพื้นที่ก็จะมีการปกครองแบบชนเผ่าชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์แบบโบราณก็มี เวทมนต์ทุกอย่างในทวีป Faerun จะแบ่งเป็นหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเวทศักดิ์สิทธิ์หรือเวทอันลึกลับมันคือประเภทอะไรนะศักดิ์สิทธิ์กับลึกลับเวทลึกลับมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เหรอหรือว่าเวทศักดิ์สิทธิ์มันไม่ลึกลับซึ่งส่วนใหญ่พลังเวทพวกนี้เนี่ยจะได้รับมาจากเทพเจ้าต่างๆในดินแดน Faerun นั่นแหละครับแต่ถ้าไม่นับถือเทพแล้วจะใช้เวทได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับแต่ก็ต้องทำพิธีกรรมบางอย่างหรือบางเคสนี่ใช้เวทมนต์ได้ตั้งแต่กำเนิดเลยก็มีซึ่งเวทมนต์ทุกอย่างในทวีป Faerun ล้วนมีที่มาจากแหล่งเดียวกันทั้งสิ้นมันมาจากมิติที่เรียกว่า The Weave เวทมนต์ทุกอย่างในดาวดวงนี้ก็ต่างดึงมาจากมิติ The Weave ทั้งสิ้น The Weave เป็นดินแดนอีกมิติหนึ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเทพีแห่งพลังเวทที่ชื่อว่ามิสเทลโดยหลักการก็คือหากมีการใช้เวทมนต์ใดๆก็ตามในโลกกายภาพพลังเวทอันบริสุทธิ์จากมิติ The Weave ก็จะไหลสู่โลกกายภาพแล้วก็ถูกแปลงสภาพเป็นเวทมนต์รูปแบบต่างๆตามความสามารถของผู้ใช้เวทมนต์คนนั้น The Weave นั้นถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากต่อจักรวาลแห่งนี้ทุกอย่างในจักรวาลนี้เนี่ยจะถูกถักทอและยึดโยงเชื่อมต่อกันโดยมี The Weave ที่เป็นราวกับเส้นใยที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามิติ The Weave เป็นพื้นที่ที่อนันต์และว่างเปล่าไร้ขอบเขตนอกจากพลังเวทที่ได้ไหลเวียนไปเวียนมาแล้วนั้นในพื้นที่ The Weave ก็ยังมีความเชื่อมโยงต่อโชคชะตาของสิ่งมีชีวิตต่างๆรวมถึงเส้นเวลาต่างๆอีกด้วยครับไอ้ Weave กับ Warp นี่มันเหมือนกันปะวะ ทวีป Faerun เต็มไปด้วยองค์กรฝักฝ่ายมากมายโดยส่วนใหญ่กลุ่มคนสมาคมองค์กรพวกนี้นี่ก็จะทำเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เข้ากลุ่มตัวเองเท่านั้นครับมีเพียงไม่กี่ฝ่ายที่มีเจตนารมณ์อย่างแรงกล้าที่จะทำเพื่อส่วนรวมซึ่งกลุ่มดังๆในดินแดนนี้ก็จะมี The Harper เหล่าผู้อุทิศตนแก่เผ่าพันธุ์ต่างๆที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติไม่ฝักใฝ่สงครามและจะพยายามหาจุดลงตัวระหว่างความเจริญและธรรมชาติซึ่งกลุ่มนี้นี่เป็นปฏิปักษ์ต่อองค์กรชั่วร้ายหรือส่อแววจะชั่วร้ายทั้งหมดโดยเฉพาะองค์กรระดับพระกาฬอย่าง Red Wizard Thay ซึ่งองค์กรนี้นี่เป็นองค์กรที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องไสยเวทมนต์ดำมีเป้าหมายที่จะสร้างดินแดนที่เหมาะสมกับเหล่าสิ่งมีชีวิตประเภท undead สิ่งมีชีวิตประเภท undead เขาเรียกสิ่งมีชีวิตเหรอ The Cult of the Dragon กลุ่มนี้นี่เป็นกลุ่มลัทธิที่มีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งโลกใบนี้จะถูกปกครองด้วยมังกรในตำนานที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายและเป้าหมายของคนในกลุ่มนี้ก็คือทำทุกวิถีทางครับให้ไอ้มังกรที่ว่านี้ตื่นขึ้น The zhentarim เป็นองค์กรที่อยู่ทางตอนเหนือของทวีป Faerun เป็นเครือข่ายที่มีเป้าหมายบุกรุกและยึดครอง Faerun ในทุกๆภูมิภาค The Alliance เป็นองค์กรที่อยู่ตรงข้ามกับไอ้ The zhentarim เมื่อกี้นี่แหละครับซึ่ง The Alliance เนี่ยเป็นองค์กรที่เต็มไปด้วยอัศวินฝีมือดีมากมายนอกจากนี้ยังมีองค์กรเล็กๆอื่นๆอีกเช่น The Magical Seven Sister กลุ่มนักเวทหญิงอันทรงพลังทั้งเจ็ด The Fire Knight องค์กรนักฆ่าอันเลื่องชื่อ Xanathar Guild องค์กรโจรเบียว anti-hero ที่อ้างตัวว่าทำชั่วเพื่อกำจัดองค์กรที่ชั่วร้ายกว่า